มึงจะเอาเครื่องบินรบมาบินกรีดยางให้คนบึงกาฬหรือไง ล่าสุดพ่อมันตาย จะลอยกระดูกพ่อมันที่อ่าวไทย ยังเดือดร้อนภาษีประชาชนเอา เอฟ สิบหก สองลำมาบินโฉบให้เป็นเกียรติเป็นศรีเจริญกับพ่อของมัน ผมก็ต้องบอกว่าพ่อมันคือพ่อมันไม่ใช่พ่อของพวกเรา เงินภาษีเกินเติมน้ำมัน เอฟ สิบหก มึงไปหาเติมเอาเอง แปลกไหมไอ้คนพวกนี้ มันจะซื้อเรือดำน้ำ มันเคยถามไหมว่ามันจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อ รถถัง เจ็ดพัน ล้าน เครื่องบิน วี ไอ พี แปดพันเจ็ดร้อย ล้าน มันเคยถามหัวใจตัวมันเองไหม มันเคยตักน้ำใส่กะโหลก แล้วถามตัวเองไหมว่าจะเอาเงินที่ไหน ไอ้ลุงเนี่ย มึงยังขี้เกียจนั่งในสภา มึงยังหลับเลย มึงยังขี้เกียจเลย ส่วนไอ้เรือดำน้ำ เครื่องบินรบ รถถัง รถบ้า รถบออะไร ถ้ามึงเซียนกระสันอยากจะได้นัก เดี๋ยวผมจะทำกล่องบริจาคไปแขวนคอนายพล แล้วให้นายพลพันกว่าคนไปยืนขอบริจาคตามสี่แยก ช่วยยางพาราที่เถอะ มันแก้ปัญหาด้วยการซื้อรถถัง รถถังเกี่ยวอะไรกับยางพาราก็ไม่รู้ เราก็ไปร้องมันใหม่ ยางพาราช่วยด้วย ช่วยด้วยลุงช่วยด้วย บอกได้เลย ซื้อเรือดำน้ำ ชาวบึงกาฬก็ตกใจว่า เฮ้ยเราซื้อเรือดำน้ำแล้วยางพารามันจะดีขึ้นได้ยังไง แม่ก็เลยไปร้องบอกช่วยด้วย ช่วยด้วย บอกได้ซื้อเครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า มึงจะเอาเครื่องบินรบมาบินกรีดยางให้คนบึงกาฬหรือไง ดังนั้น พรรคก้าวไกลหมดความอดทนกับมันแล้ว สมัยก่อนผมตัดงบประมาณทหาร พอตัดรถถังมันซื้อเรือ พอตัดเรือซื้อเรือดำน้ำ พอตัดเรือดำน้ำมันซื้อเครื่องบิน พอตัดเครื่องบินมันเอาไปซื้อกางเกงใน กินทุกเม็ดเอาทุกดอก ล่าสุดพ่อมันตาย จะลอยกระดูกพ่อมันที่อ่าวไทย ยังเดือดร้อนภาษีประชาชนเอา เอฟ สิบหก สองลำมาบินโฉบให้เป็นเกียรติเป็นศรีเจริญกับพ่อของมัน ผมก็ต้องบอกว่าพ่อมันคือพ่อมันไม่ใช่พ่อของพวกเรา เงินภาษีเกินเติมน้ำมัน เอฟ สิบหก มึงไปหาเติมเอาเอง แปลกไหมไอ้คนพวกนี้ พี่น้อง พอเราบอกว่าเราจะทำสวัสดิการ สามพัน มันบอกว่าเราจะเอาเงินที่ไหนมาทำ แล้วไอ้รถไฟไทยที่มันขาดทุนบักโกรกเนี่ย มันจะเปลี่ยนป้ายใหม่ สามสิบ กว่าล้าน มันเคยถามตัวเองไหมว่ามันจะเอาเงินที่ไหนมาเปลี่ยนป้าย มันจะซื้อเรือดำน้ำมันเคยถามไหมว่ามันจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อ รถถัง เจ็ดพัน ล้านเครื่องบิน วี ไอ พี แปดพันเจ็ดร้อย ล้าน มันเคยถามหัวใจตัวมันเองไหม มันเคยตักน้ำใส่กะโหลกแล้วถามตัวเองไหมว่าจะเอาเงินที่ไหน ประชาชนเดือดร้อนแทนที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขมึงซื้อแต่อาวุธ แล้วเคยรบกับใครไหมไม่เคย มีมาบอกด้วยอย่างน้อยจะได้ให้เด็กไปดูเครื่องบินตอนวันเด็ก มันจะมีเด็กหนองคายสักกี่คน ที่ได้ไปดู เอฟ สามสิบห้า ของพวกมัน จะมีเด็กหนองคายสักกี่คนที่ได้มีวาสนาไปดำเรือดำน้ำกับมัน วันนี้พ่อแม่ต้องจ่ายค่าเทอมจ่ายค่าเหล้าค่าเรียนก็ไม่ไหวแล้ว เอางบประมาณมาให้พี่น้องประชาชนให้ประชาหน้าใสไม่ดีกว่าใช่ไม่ใช่ และนี่แหละฮะคือนโยบาย สามพัน สำหรับผู้สูงอายุ หนึ่งพันสองร้อย บาทสำหรับคุณแม่ที่มีลูกเล็กแรกเกิดถึงหกขวบ หลายคนบอกว่าทำแล้วทำแล้ววิโรจน์ก้าวไกลคิดยังไง ไอ้บักหาพวกนี้ก็ถามผมอีกเฮ้ยทำสวัสดิการแบบนี้คนไทยจะขี้เกียจ ผมถามว่าประเทศไหนให้คนแก่อายุหกสิบมาขยัน มันมีประเทศไหน ไอ้ลุงเนี่ยมึงยังขี้เกียจนั่งในสภามึงยังหลับเลยมึงยังขี้เกียจเลย แล้วมึงมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ประชาชนผู้เฒ่าผู้แก่มาขยัน สวัสดิการนี้เราทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้แก่ผู้เฒ่าอยู่ดีกินดี ให้คุณแม่ที่มีลูกเล็กมีกำลังใจในการเลี้ยงลูกมีกำลังใจในการทำงานนี่คือเด้งที่หนึ่ง เด้งที่สอง ผู้สูงอายุผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ที่วัดเฝ้าไร่อยู่ที่หนองคาย เวลาจะใช้เงินจะใช้ที่ไหน ก็แถวนี้จริงไหม ดี ถ้าทุกวันนี้พี่น้องประชาชน จำผมที่ผมพูดเอาไว้นะ ทหารมันทำตัวใหญ่ครับฟ้ามากครับพี่น้อง มันทำตัวเป็นคนที่ถือทัพพีคันใหญ่ๆแล้วตักเอาข้าวไปกินก่อนเหมือนตักเอางบประมาณไปใช้ก่อนไปผลาญไปถลุงก่อน พอมันไปผลาญไปถลุงก่อนแล้วมาเหลือข้าวก้นหม้อ เหลืองบกระจิตกระจ้อยก็ค่อยมาให้ประชาชนใช้ เด้งที่สี่ของสวัสดิการก้าวไกลคือประชาชนถือทัพพีก่อนตักสวัสดิการมาให้ผู้เฒ่าผู้แก่มาให้คุณแม่ก่อน เหลือแค่ไหนทหารมึงเอาไปบริหารจัดการกันเอง เราเคยสงสัยกันไหม โรงพยาบาลขาดเงิน ต้องทำยังไง ต้องไปวิ่งขอเงินขอบริจาค โรงพยาบาลขาดอุปกรณ์การแพทย์ที่ทันสมัยต้องไปว่ายน้ำข้ามโขงขอเงินบริจาค เราไม่เคยคิดกับตาลปัตรเลยครับพี่น้องไอ้ของที่จำเป็นเนี่ยรัฐบาลต้องจัดเงินให้ ส่วนไอ้เรือดำน้ำเครื่องบินรบรถถังรถบ้ารถบออะไร ถ้ามึงเซียนกระสันอยากจะได้นักเดี๋ยวผมจะทำกล่องบริจาคไปแขวนคอในคนไปแขวนคอในพลแล้วให้นายพลพันกว่าคนไปยืนขอบริจาคตามสี่แยก เรือดำน้ำมึงอยากได้ไปขอบริจาคดีไม่ดี งบประมาณต้องจัดให้กับประชาชนก่อนใช่ไม่ใช่อ่าแล้วยาบ้าเดี๋ยวนี้จะบอกว่าสองปอทำของแพงก็ว่าเขาเกินไปนะ หมูแพงอ่ะจริงค่าไฟแพงก็จริงแต่ว่าเขาทั้งหมดไม่ได้นะเพราะอย่างน้อยเขาทำยาบ้าราคาถูกใช่ไม่ใช่ แล้วเดี๋ยวนี้วัคซีนชอบฉีดสูตรไข้ซีโนแวคแอสตรา เดี๋ยวนี้ชอบสูตรไข้กันจังเพราะตอนนี้ยาเสพติดก็เอายาบ้ามาไขว้กับกัญชาแล้ว เราไม่ห่วงลูกห่วงหลานเหรอ เดี๋ยวสมัยก่อนผมไปโรงเรียนคุณครูต้องตรวจว่ามีเหล็ก มีมีไม้บรรทัดเหล็กอยู่ในกระเป๋ามาตีกันหรือเปล่า ยุคนี้ไม้บรรทัดเหล็กไม่มีแล้ว กลัวแล้วว่าเปิดกระเป๋าลงไปลูกหลานเราพกบ้องกัญชาไปโรงเรียน บ้องกัญชาในโรงเรียนเอาไม่เอาไม่เอาใช่ไม่ใช่ ไม่เอาบ้องกัญชาในโรงเรียนเอาควันกัญชาออกจากลูกหลาน ผมบอกว่าเลือกตั้งครั้งนี้เลือกดีๆนะ เลือกผิดคน ประเทศไทยไม่ใช่แค่เจอควัน พี เอ็ม สองจุดห้า แต่จะเจอควันกัญชาเต็มหมู่บ้านด้วย กัญชาไม่เอาใช่ไม่ใช่ กัญชาแบบนี้กัญชาแบบสูญญากาศไม่เอาใช่ไม่ใช่ แน่ ไม่อย่างนั้นทนไม่ไหวยาบ้าก็เหนื่อยแล้วยังจะมีกัญชาสมัยก่อน เสพยาบ้าปีนขึ้นเสาไฟฟ้า ยุคใหม่ปีนขึ้นเสาไฟฟ้า จี้เด็กแล้วยังไปหัวเราะบนยอดเสาด้วย แล้วปรากฏว่าไอ้เด็กที่ถูกจี้ก็หัวเราะตามไปด้วยเพราะไอ้เด็กมันก็สูดควันกัญชาเหมือนกัน แล้วตำรวจก็ไม่จับนะ ตำรวจมัวแต่ไปนำขบวนให้นักท่องเที่ยวจีน ชาวบ้านรู้หมดส่งยาอยู่ที่ไหนแต่ตำรวจปัญญาอ่อนไม่รู้ว่ายาอยู่ที่ไหนเหมือนกัน